เมื่อถึงวันตรุษจีนทีไรถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานสำหรับลูกหลานชาวจีน นั่นคือการไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ด้วยการนำส้มไปมอบให้ แต่ทำไมต้องเป็นส้มด้วยมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ เหตุผลที่ต้องเป็นส้ม เพราะส้มเป็นผลไม้สิริมงคล มีผิวสีเหลืองเหมือนทอง และคำว่าส้มในภาษาจีนยังมีความหมายว่าความสุขหรือโชคลาภอีกด้วย ฉะนั้นการนำส้มไปให้จึงเปรียบเหมือนการนำความสุขและโชคลาภไปให้นั่นเอง และส่วนใหญ่จะนิยมให้ส้ม 4 ผล โดยผู้ใหญ่จะรับไว้เอง 2 ผล และคืนให้กับผู้ไหว้กลับ 2 ผล การทำเช่นนี้หมายถึงการให้โชคซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ขณะที่ซองอั่งเปาเราจะได้รับในวันเที่ยวหรือในวันขึ้นปีใหม่ของจีน ที่มาของซองอั่งเปาภาษาจีนหมายถึง ซองสีแดง มาจากการรวมคำของคำว่าอั่งที่แปลว่าแดง และคำว่าเปาที่แปลว่าซองหรือกระเป๋า ซึ่งการมอบอั่งเปานั้นเปรียบเสมือนการส่งคำอวยพรให้กับผู้รับ โดยจะเป็นการมอบให้กับญาติพี่น้อง ลูกหลานของตัวเอง หรือจะเป็นการมอบลักษณะเจ้านายและลูกน้อง หรือลูกหลานจะมอบให้กับปู่ย่าตายาย ผู้อาวุโสในครอบครัวก็ได้ ยังไงตรุษจีนปีนี้มาดามก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในวันปีใหม่ มีความสุขโชคดีร่ำรวยตลอดไปค่ะ